อาหารสิงโต
ซอยจุสกัน
งามงามข้างนอกเนื้อไหม
ครับ คนฝึกเล็กบู๊ยปวด
สวัสดีค่ะพี่น้องสุโขสุขคนจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับหรือว่า
ครับ
ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ วันนี้สวัสดีตอนยามแลง วันนี้นะพ้นหรือว่า นวนเพิ่นกะมาแต่ทางของทางไกล มื้อนี้เฮาว่า
เฮ็ดจังไดกินไผมื้อนี้ อาหารสิงโต
ซอยจุสกันเพราะว่า เฮาบ่ทันได้ยามปลาไหลที่เฮาก็ใส่
จ้ะ
ตอนแลงเฮา นะเอา
ซอยจุ
แก่ได้เนาะ
แกะเลย นี่ ผมกะสิเฮ็ดแก้วนะครับบัดนี้ เอาใส่เพียใส่กันเสียแก้วได้โอ้ย น่ะเพิ่นว่า โอ้ยสมัยอยากกินซอยจุเพิ่นว่าว่า เมื่อคู่ขี้แตกมันตรงนั้นทั้งนี้กินบัดนี่
โอ้ยเนาะ ใส่เบิดอยู่บ่
ใส่เบิดเลย มันมีการจง สำหรับเพียป๊อดชิ้นสันตัวนี้ไหม
งามงามข้างนอกเนื้อไหม
ครับ โอ้ นี่เขาเอิ้นว่า ซีนสัน หั่นกันเด้อพี่น้องทั้งหั่นทั้งอยากเกี่ยวกับบ่ทันแล้ว โอ้ย แล้วไก่บดเว้ย แขนยาวๆคือแม่นาคใครอยู่
บ่กินน้ำได้แนวนั้น
แล่นนี่จากกันเนาะ
ไว้กลับเสกันเด้อ
แขนยาวๆ อืมธรรมดาเด้อครับนักบิดบ้านเฮาก็หลายอยู่ดิ เอาดิ ซอยจุ จัดเต็ม จัดให้ พอพ้นเฮาเต็งกันนะ
จัดดีเลยเด้อบ่จะว่าคือมาดูแท้บ่จะว่าเด้อ
เออจัดดีอยู่แล้ว
เอามาอีกแล้วบ่บ่จะว่า
อันนี้เฮาสิแช่ไว้ก่อนเด้อครับ
เอาเลยครับตาม ตามสไตล์ของพ่อเลยครับ
ครับแช่ไว้ก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ย อืม อันนี้ยังสุดยอดเลยพ่อนี่
แม่น
นี่ใส่มันนี่ยังสุดยอด ที่แต่มันเหนียวซื่อๆแต่ว่าประเภทเสียบนี่ว่ามัน บ้านคักคือกัน
อืม
ลงก่อนเครื่องเลยบ่
ครับลงเลยครับโอเค
มันบ่ไปใส่หรอกติ
บ่บ่ใส่ดอก โอ้ยตับไหม นี่คือตับเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจัดแก้วให้ครับ
อืม โอ้ยเอา
พอเดี๋ยวพอเอาเลยพอพอเอาก่อนพอเอาก่อนเอาให้พอเปิดก่อนอืม
เอา
อยากเบิ่งพอซะได้ยังเนี่ยเดี๋ยวแก้วผมกำลัง กำลังกำลังเล่งแก้วให้
เจียวบ่ทันกินก่อนหรอกเดี๋ยวกินเจียวที่หลังหรอก
<laughs>
อืม
บ่ใส่เป็ดดอกมั้งช่วยได้ยินบ่ว่าตำหูเป็ด มันบ่เป็ดจังใส่ไหม ขอหอมก่อนเลยนะพ่อ
เอาเลยครับ
ขอหอมก่อนเลยนะโอ้นี่นี่เดี๋ยวมีดบ่ต้องบ่ต้องใส่แล้วมีด
ขอหอมแก้มสักนิดนึงบ่
<laughs>
เว้าคือจังงั้น ไปเตียบพรแท้
คือ
โอ้คนอยู่ใกล้กันเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้คือผู้บ่าวผู้สาวนั่นแหละอืม
ขอหอมแหน่เพิ่นว่าเด้ ว้ายผู้ใดกินกาแฟยามแลงเนาะบัดนี้ บ่ได้รับนอนหรอกกวนกันบาดนี้
โอ้เสียว
เสียววะ
ลงปีดอก
อืม ไม่มีการเสียว โอ้ย เขาว่า อันนี้เป็นสุกเล็กน้อยเด้อ
ไว้พุ่นแล้วไว้พุ่นละอืม
บ่อันนี้
เดี๋ยวคนเกี่ยวก่อน
อือ แม่นละบาดนี่ เพียก็สมัก โอ้ยเสียบเขาเสียนี่ไหมเกียกกันจังน้อยดิบ่นี่
นี่ว่าเขาค่อยน้อยเกี่ยวตม
เนี่ย อืมเกียกกันตั้งที่ตัวนี้จังแม่นตัวนี้ เกียก ปานเข้าไป
เออไม่เฮ็ดเจียวขวมเด้อ
อ้าว บ่ตีหัวเนาะ
<laughs> เบิดหน้ากินเลยเด้อ
จะขวมเด้อว่าติ
<laughs>
ว่ากันดีเด้อ
ได้ใส่กันคักละมือนี่
ต้องทดแทน
<laughs> ว่าไอ้ที่ใส่ขึ้นกันคักแล้ว
โอ้ยขันได้เพียจังหน่อยดิ จังคัก มือ
เดี๋ยววันใจพอชิมแก้วเดี๋ยววันขันยังจัง พอจัดเลย
บ่มีการขาดเทศแล้วแซ่บเลย ตวดเข้าไปเลย ช่วงตาที่ จะได้จะบายแล้วไปอีก
อุ้ยเอาแม่
เอาบ่ได้ดอก
จงไว้ หวี
กินน้ำกันสองคนต้องเอาน้ำกัน
โอ้ยเอาเอาเอา อาจสิบ่เผ็ดเด้อ
บ่เป็นหยัง โอ้ ชิ้นงัวหน่อยตัวชิ้นสันตัวนี้ไหม มาเด้อครับพี่น้องเลย
เอาสดให้มึงจักบาทเนี่ย
สดอยู่แล้ว
สดซี่มึงจักบาทเนี่ย
ครับ โอ้มาเห็นเป็นตาแซ่บแท้
<laughs>
ปาด แทงใจวายถือใจบักหัวหล่อนเขาเอิ้นว่าซกเล็ก
ใส่ข้าวคั่วอีกบ่ ข้าวคั่วอีกบ่
บ่ แล้วแต่เฮาสิเบิ่งก่อนว่า
มันโอหรือบ่ติ
อืม ใส่ตัวนัวไป
ใส่แล้ว
นี่ อืม
อืมคักคักเด็ดเด็ดเด็ด
อืมคือแล้วบัดนี้ อืม
เป็นได ใส่หยังอีก
มื้อนี้ใส่ดอกมันแซ่บโพด
<laughs>
อ่ะกินเลยพ่อใหญ่บัดนี้
เอานะ
แน่โอ้ยเอา
กินให้เบิ่งแซ่บๆคำนะ เบ้ยนี่มันจังแม่นเนี่ย เอาแถม
ญี่ปุ่นกินบ่ได้ได้ตับ
แม่นบ่มันเป็นได
มันข้าวมันบ่สด
อืม นี่มันจังแม่น นี่คนตกเล็กเบ้ยปวด จึงแซ่บปักแซ่บนะ อืม
อืมไก่ก็บ่รับมันนอนนี่ตัวนี้แหม
คนบ่นอนบ่นอน โอ้มื้อนี้แมงหลาย
นี่นะครับในผมบอกผิดเราจังไดนึงก็ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ
มีแต่เขาเจ้าหัวนั่นล่ะ <laughs>
ย่านมันสั่งให้บ่หยังดอก
ว่าแล้วมันติอยากหัวแล้ว
อืม บาดทุก
งัวนี่เป็นตาเป็นงัวน้อยเนาะ
ผมก็สมแซ่บ
คือคือสิแม่ก็น้อยก็สิบ่น้อยแต่ว่างัวเนื้องามคักอยู่เดะ
จั่งว่า คันแม่นงัวใหญ่มันสิเป็นเซมันสิเนื้อมันสิแดงเลยแม่นไหม
เนื้อคัก แม่น
มารุน เนี่ยมันแซ่บดีเนาะ อืม
บ่แล้วให้พี่ยุดใจอยู่
ที่นอนที่หลาเด้หลาแน่นมื้อนี้หยุดงานแล้วมื้อมื้อนึงกันเห็นพอกินตับงัวไปซื้อตับงัวพอนะ กินได้สองคำหาว่าบ่มันว่าบ่แซ่บจังได๋แน่นนะ
ข้าว
เป็นเงินแต่หัวก็อย่างเดียว
อืม แซ่บๆ
รุ่น นี่ฝัน
สดนำกันน่ะคือคักแต่พอว่า
อืม คนมักขม
<laughs> อืมแซ่บบ่ฝีมือเจ้าของ
อืม คักอยู่ความแม่นความบ่อนล่ะ
อืม <laughs> จักสิวางเลยเนาะความแซ่บบ่ได้ปานนี้ผู้ใดคือว่าล่ะนี่คือฝันจุโอ้จะนอนหัวหน้าเราดอกแต่แต่เราบ่ทันตายเพิ่นนี่เพิ่นเสียวเลียดแต่ต่างหากเด้
อัน
แปลกอยู่ดิ
คนอยู่บ้านเนาะคันขาใหม่ๆแล้วถือถ้วยตักเลยอยู่โค้ง
นั่นแหละ
เลือดใส่สดทีละสามถ้วยเลยแล้ว
โอ้
ปาด
เรายังเป็นหนุ่มๆอยู่เดียวนี่เรากินเงินเดือนผู้เฒ่ามาหลายปีแล้ว
กระบุ
เออ
เรายังหนุ่มๆอยู่แล้วก็บ่เจ็บบ่ป่วยจักเที่ย
เออนี่สิล่ะคนเฮาบ่ได้กินได้กินเด้อ
แม่น
คันผู้ใดกินบ่ได้ก็ก็บ่ได้ว่ากันก็เพียทุกไปบ่ได้บังคับกันผู้นั้นผู้นี้
จ้ะ
ที่น่ะใครกินสุกเลี้ยงสิมันยังคัก
อืม
นั่นตามลงไปบัดนี้
เออ <chuckles>
ครับครับสุดยอด
พ่อใหญ่ <chuckles> เออ <chuckles>
สมควรไป
อา เอ้ย แซ่บคักบ่ แมงหลายมื้อนี้แมงลง
เรื่องหัวคำ
อืม
เด็กมากกับบ่มี
มันเป็นของธรรมดาคันฟ้าฝนบ่ตกมันต้องมีแมง
บ่แม่นว่าฝนตกใหม่แมงลงบ่พ่อใหญ่ ฝนตกรึมันสิฝนสิมาฝน
หืม
บ่กันยามหัวค่ำมันกำลังสิออกเด้ที่รถทางไม่ได้บินเข้าตาว่าซั่น
น้อยก็หมดแล้วตัวคนนี้กันขี่รถมอไซค์นี่ถ้ามอไซค์หมวกกันน็อกก็ต้องใส่แว่นตา
อืม
นี่แม่จัดให้ได้นี่มันมันไงแซ่บๆนี่
นี่ป่ะ
นี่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 ติดมันเนี่ย
อืม
เนื้อติดมันอยู่เดะ
นั่นแหละเฮ
ติ้ดหน่อยเนาะ
ย มันก็ของคากบ้านเนี่ยเป็นไงวะ
จักมองแซ่บยังบ่เจียนตากันเนาะ <laughs> มันก็แซ่บตัวเนาะ
<laughs> ตั้งจะมาจ้างค่ากินซื่อๆนี่แหละติ
อืมมื้อนี้เฮาก็โอ้พันรุ่นเฮาจุผู้แม่บ้านเพิ่นบ่กินได้กินหยังก็จังเฮ็ดสู่หยังกินเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผู้เขาเจ้า กดไลค์กดแชร์เลยว่าเพิ่นไปเพิ่นมาจังซี่ล่ะคือจังน่ะรุ่นนั่นล่ะผมก็บอกแล้วว่ากลายไปกันมาถึงเฮาสิ น้ำท่วมก็จริงมันท่วมตะไห้ตะหน้าดอกมันบ่ท่วมเฮาดอก อืมแม่นบ่นะรุ่น
ครับผม
ครับให้ได้อยู่ได้กินน้ำกันให้มีความสุขความเจริญกันทุกผู้ทุกคนเด้อ เนี่ยนี่ล่ะครับ คิดอยากกิน ให้เป็นแล้วก็สิกินเป็นบ่บุนี่เอาสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ